อยากจนลงเวที นานาทีนอทางไอนอทางไอ ขอบคุณและวันน้ำใจจากพี่จากน้องที่มอบขึ้นไปศิลปินทุกบาททุกสตางค์เด้อให้พี่น้องได้กลับขึ้นไปหลายๆเท่าร่ำรวยมันหมานสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทั้งเดือนบ่มีเลยเนาะมาไล่ของคอเศร้าใจมองมน เสียจังใดก็เราบ่ได้เคยสนพอละคนจนบ่หัวมาเลยน้ำมู โลโตนซาเจ้าของแห้งเดนอมาลูโตนซาเจ้าของแห้งเดนอเห็นปัญญามากบอกถือว่าไกลบ่แม่นใจ เลยบ่ได้ดอกน้ำเพิ่นยืนอยากจนลงเวที นานาตีนอทางอายนอทางอาย โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณครับร่ำรวยร่ำรวยครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงใหม่พี่น้องที่อยู่ทั้งนอกหัวนอกสังกะสีเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อข้างในมวนแล้วข้างในมวนแล้ว ขอบคุณครับ
นั่นเป็นการเรียกน้ำย่อยครับของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรแพงขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณพี่น้องทูปูทุกคนครับ
มื้อนี้อยู่ตลาดชัชวาลนะคะคลอง7 ปทุมธานี
ที่เสียสละเวลามีค่ามาเบิ่งมาชมผลงานการแสดงรอบค่ำคืนนี้ครับขอบคุณ
บัตร 180 ค่ะ
ทางเจ้าของสถานที่ขอบคุณตลาด ชัชวาลคลอง7นะครับเป็นตลาดสดค้าปลีกส่ง ขนาดใหญ่นะครับขายปลีกขายส่งขนาดใหญ่เปิดให้บริการทุกวันตลอด
กำลังเริ่ม
24 ชั่วโมง ศูนย์รวมการค้าครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในย่านลำลูกกาบนที่ 40 ไร่ มีที่จอดรถรองรับลูกค้ามากกว่า 2,000 คัน และก็เป็นตลาดสดที่ทันสมัยแหล่งรวมสินค้าและบริการที่รองรับทุกไลฟ์สไตล์ สดสะอาดสะดวกครบวงจรนะครับได้รับรางวัลตลาดสดน่าซื้อในระดับดีมาก5 ดาว 8 ปีซ้อนนะครับและเป็นหนึ่งในตลาดสดนำร่อง ภาคีเครือข่ายตลาดสดอีกด้วยที่สำคัญตลาดยังมีกิจกรรมอีเวนต์คอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย มอบความสุขให้กับพี่น้องชาวลำลูกกาปทุมธานีตลอดทั้งปีสำหรับลูกค้านะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขาย การอยากจะ จับจองพื้นที่ขายไทยทองนะครับสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานตลาดเบอร์โทรศัพท์ 084-310-1111 ได้ทุกวัน หรือสามารถติดต่อกิจกรรมดีๆและโปรโมชั่นพิเศษได้ทุกช่องทางทาง Facebook นะครับ IG TikTok นะครับตลาดชัชวาลคลอง7ได้เลย และวันที่ 20 นะครับอย่าลืมนะครับคอนเสิร์ตเต็มวงของทีมงานคาราบาวนะครับบิ๊กสุรินทร์นะครับลองมาให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆเด้อวันที่ 20 นะครับที่สถานที่แห่งนี้ส่งมาพ้นสุขกับดาบเบดักแฟนเพลงรองสู้ปู่สุคน ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณทีมงาน ทีดีออแกไนซ์ร่วมกับเฮียชัชวาลนะครับเจ้าของตลาดชัชวาลคลอง7ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนอีกครั้งหนึ่ง ร่วมกับเครื่องดื่ม M150 ร่วมมวลหน้าห้านสนับสนุนงานปีที่ 2 พร้อมผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้น M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย กะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไก่ทั่วโลก ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวล้ำสู่ความภูมิใจ ภายใต้การนำเสนอของผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนิลกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนฤดูกาลนี้ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอโจสิพาโกอินเตอร์